วันนี้นะคะทุกคนวันนี้เรามีวิดีโอแบบนี้มาให้ทุกคนดูแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะก่อนที่พวกเราอ่ะจะดูวิดีโอนี้ใครที่ยังไม่กดติดตามชิคกี้พายอยากกดตรงนี้นะแล้วอย่าลืมกดกริ่งแจ้งเตือนแล้วช่องหลักของชิคกี้พายคือช่องนี้นะคะอย่าลืมไปกดติดตามแล้วก็ดูความน่ารักของลูกๆชิคกี้พายด้วยนะคะโอเคค่ะทุกคนวันนี้เขาบอกว่าอันนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นบางอย่างกับหมาของเขามันจะเป็นยังไงอ่ะงั้นอ่ะทุกคนอย่าลืมดูให้จบนะใครดูไม่จบอ่ะขอให้สอบตกแล้วไม่มีคนรักนะ โอเคเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ แต่มันเหมือนกลางคืนอ่ะแล้วมันก็เข้าไปในห้องน้ำเหมือนถอดเสื้อผ้าแต่ว่าท่าทางมันอ่ะมันเหมือนคนไม่ปกติ ในขณะเดียวกันดูดิอีกห้องนอนหนึ่ง มีผู้หญิงนอนแล้วเนี่ยเขาทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ ขนลุกอ่ะแล้วใครอ่ะ <gasps> เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ จะหมาก็จะหรือว่าแมวแต่ตามัน โอ๊ยเหมือนกระรอกอ่ะเฮ้ยน่ากลัวทุกคน เฮ้ย คืนนี้ชิคกี้พายไม่อยากนอนแล้วอ่ะมีอะไรกับเราหรือเปล่าเนี่ย ลงไปในใต้บันไดเฮ้ย อะไรอ่ะ เหมือนเขาไม่ค่อยสมประกอบอ่ะหรือว่ามันจะมีสิงร่างอยู่ในมันดูดูสิแขนมันเหมือนแม่นาคอ่ะดูดิ เขาบอกว่าไม่อยากจะเห็นอะไรแบบนี้หมายความว่าไงอ่ะแสดงว่าผู้หญิงคนนี้คือแบบมันจะต้องมีอะไรสิงอยู่ในร่างของเขาแน่ๆ หรือว่าเป็นพวกผีปอบปอบดิบๆเนี้ยดูดิ มันจะต้องใช่ กระสือเป็นๆหรือเปล่า ดูดิ มันเดินแบบ เฮ้ย เฮ้ยน่ากลัว มันคืออะไรกันแน่ แต่จู่ๆมันก็ทำท่าทางประหลาดอ่ะ เรื่องแบบเฮ้ย อะไรอ่ะ นี่จับได้จากกล้องวงจรเลยนะ มันเหมือนมีวิญญาณตัวสีขาวคล้ายๆกับคนเดิน แต่มันคืออะไรอ่ะมองอีกทีนึงคือแบบไม่มีอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เฮ้ยขนลุกอ่ะ เฮ้ย นี่หรือเปล่าที่ว่าเป็นหมาแต่ท่าทางมันเหมือนคนอ่ะ โอ้ my god มันจะทำอะไรหรือเปล่า อ้าว เฮ้ย นี่หรือเปล่าที่บอกว่ามีอะไรบางอย่างอ่ะเกิดขึ้นกับหมาของเขาแต่หมาเขาแบบประหลาดอ่ะ หรือว่าผู้หญิงคนนี้ก็แบบจิตไม่เป็นไม่ปกติดูดิ <gasps> โอ้ my god เฮ้ย เฮ้ย เหลือแต่ซาก แล้วใครกินมันอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หรือว่าเป็นพวกหมีหรือว่าอะไรที่เราแบบไม่เคยเห็น เฮ้ยหายใจไม่ทั่วท้องอะอะไรอยู่ในตู้เสื้อผ้าอะไรอยู่ในตู้เสื้อผ้าทุกคนที่กำลังกลัวมาก เฮ้ย ไม่ใช่คนแกล้งใช่ไหมหรือว่ามันเป็นจริงอะหน้าขาวๆอะ น่ากลัวมากอะ สยองอีกแล้วค่ะทุกคน อันนี้ น่าจะเป็นแบบข้างนอกเหมือนโขดหินอะแล้วแมงอะไรอะ คล้ายๆกระสือเลยอะทุกคนมันเป็นสีเขียวอะ มันลอยได้ หรือผีพุ่งไฟ ทุกคนคิดว่ามันคืออะไรอะทิ้งคอมเมนต์บอกชี้พายหน่อยนะคะ เฮ้ยมันน่ากลัวมากอะ ตอนนี้อยู่คนเดียวแล้ว ในเมื่อเฮ้ย เป็นไปเฮ้ยจู่ๆโซฟาก็เลื่อนจู่ๆโต๊ะก็ โดนเขวี้ยง เฮ้ย ดูดิ มันมีการขยับเขยื้อน ขยับสี่มุมเลยนะทุกคน แต่อย่างอื่นอะไม่ขยับ เป็นไปได้เหรอหรือว่าแผ่นดินไหวอะ อันนี้จู่ๆของก็ตกอาจจะเป็นเพราะว่าวางไว้ไม่ดี แต่ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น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  จู่ๆหมีก็แบบหัน มันเป็นไปได้ไงอะ ทุกคนดูช้าๆนะดูอีกรอบหนึ่งแล้วมันก็มันก็หัน เฮ้ย อะไรอ่ะ อันนี้ไม่ค่อยชัดอ่ะ เหมือนเป็นวิญญาณคนที่แบบเดินแบบกระผกกระเพกกระผกกระเพกอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ อันนี้คือแบบงงมาก <gasps> หรือว่า เฮ้ย อะไรลอยอยู่บนท้องฟ้า คล้ายๆวงกลมสี สีดำอ่ะ เขาแห่เลยนะ แห่กันดูเลยอ่ะ ดูดิ หรือว่าปรากฏการณ์แบบจานบินอะไรเงี้ยเหรอ อันนี้ในป่า อย่าบอกนะว่าป่าช้า ดูดิ เฮ้ย ใครบอกมา หลุมอ่ะ ดูดิ เฮ้ย ขนลุกมาก ขนลุกมาก นี่ถ้าเป็นป่าช้าจริงๆอ่ะ หรือว่าอีกแบบหนึ่งคนแบบคือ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 เขาขอความช่วยเหลือเขาไม่อยาก เฮ้ย เฮ้ย อันนี้น่ากลัวมากอ่ะ บ้านร้างแล้วแบบแบบอุ้ย หรือว่ามันจะเป็นแค่บ้านผีสิง น่ากลัวมากอ่ะ อันนี้ไม่กล้าดูอ่ะ แต่มันโยกนะ มันเหมือนกับกล่อมโลกอยู่อ่ะ ดูดิ เฮ้ย ทุกคน ใครกลัวมั่งอ่ะ ตอนนี้คือแบบชี้ไปขนลุกมาก ทุกคนคิดยังไงอ่ะ อันนี้มันน่าจะใช่คนที่แบบนั่งนั่งแล้วก็แบบคือเสียชีวิตแบบนั้นน่ะเหรอ แล้วในนั้นอ่ะ ก็ไม่มีใครเข้ามาแบบเป็นสิบสิบปีอ่ะ ดูดิ แต่มันบ้านมันเก่ามากเลยนะ มันเหมือนผุพังแบบ เฮ้ย ขนลุก อันนี้อยู่ในบ้านแล้วจะเดินออกไป กลางคืนคงหิวน้ำแหละ ไม่งั้นปวดฉี่ อ่ะ เปิดอีกทีไม่มี ไม่ใช่อ่ะ มันต้องไม่ใช่ แต่พอปิดแล้วอ่ะ มันมาอยู่ข้างหน้า อันนี้แบบชัดเลย ชัดมาก เฮ้ย จะเกิดอะไรขึ้นอะจะเกิดอะไรขึ้น อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่ามันเข้ามา แล้วไฟก็เปิด หมายความว่าไงอ่ะ ทุกคนทุกคนพอแล้วจบแล้ว